ถึงรายละเอียดของการเปิดตัวซีรีส์วันนี้หน่อยแล้วกันนะคะ เอาฝั่งที่สกมชก่อนก็ได้ค่ะว่ามาร่วมโปรเจกต์นี้ได้ยังไง
ครับเอ่อ ซีรีส์ในวันนี้เป็นความพยายามที่ทางเราแล้วก็ วี วาย บี อยากให้ความเข้าใจกับประชาชนครับ ทั้งในเรื่องของศัลยกรรมความงามนะครับ เรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องของสุขภาพในโลกของไซเบอร์ครับ เพราะว่าสุขภาวะมันเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งเรื่องทางกายแล้วก็เรื่องของโลกทางด้านไซเบอร์ด้วยครับ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับที่ยังอยู่ในบริเวณนี้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมที่บูธได้นะครับ ตอนนี้ บี วาย บี นะครับแค่ add ไลน์เป็นเพื่อนกันนะฮะมีของที่ระลึกแจกนะครับ ของขวัญน่ารักมากเลยรวมถึง gift voucher มูลค่า
ครับ
สองพัน
ครับใน
บาทแจกด้วยนะครับ
ครับในส่วนของบีวายบีอะครับตอนนี้เราก็มองเราก็เล็งเห็นว่า
หรือจะไปคีบตุ๊กตานะครับที่บี Smart Car นะครับด้านหลังนะฮะตอนนี้ทีมงานเนี่ยรอให้ท่านเนี่ยมาหย่อนเหรียญคีบตุ๊กตาเล่นกันนะครับ
เอ่อ ชั่วโมงนี้คือคนไทยก็เริ่มมี เป็นวัยที่เริ่มสูงอายุอะครับดังนั้นเราก็เล็งเห็นว่าการที่เราจะเสิร์ฟลูกค้าด้วยด้วย wellness หรือการที่พัฒเอ่อทำให้ร่างกายของคนไทยแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีอายุยืนยาวมากขึ้น ถือเป็นประโยชน์แก่คนไทยครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่คนต้องการที่จะปรับปรุงบุคลิกภาพให้ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นการทำศัลยกรรมหรือว่าการทำเอ่อเขาเรียกว่า skin นะครับ เป็นเรื่องที่ยอมรับได้นะครับ แล้วก็ทำอย่างไรให้ปลอดภัยทำอย่างไรโดย เอ่ออาจารย์แพทย์ทีมทางทีม บี วาย บี ของเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีอาจารย์แพทย์ที่จะคอยดูแลทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แพทย์ที่อยู่จุฬาหรือว่าพระมงกุฎหรือว่าเอ่อวชิรพยาบาลนะครับ ทุกทุกท่านที่อยู่ใน บี วาย บี เป็นอาจารย์ที่เราได้คัดสรรแล้วนะครับ ว่าเป็นอาจารย์แพทย์ที่จบตรงสาขา แล้วก็ให้บริการอย่างกับลูกค้าอย่างอย่างอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็สวยอย่างพอเพียงครับ ขอบคุณครับ
ค่ะท่านอื่นล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนที่ เอ่อ ลูกค้านะคะ ที่เข้ามาได้ใช้บริการที่ บี วาย บี คลินิกอะค่ะ เอ่อ รู้สึกว่าการเข้ามาที่คลินิกศัลยกรรม หรือว่าความงามในปัจจุบันเนี่ย เป็นเรื่องที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่จะได้พบกับคุณหมอ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยที่ เอ่อ ถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจนะคะ ก็คือขอเชิญเรียนเชิญมาที่คลินิกได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้อะนะคะ เราอยากใช้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นสื่อ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ข้อมูลลูกค้าก็เป็นสิ่งสำคัญ ความสวยงามก็เป็นสิ่งสำคัญ ทุกอย่างคือต้องปลอดภัย เราจึงร่วมกับสสกมช ค่ะ ก็เลยร่วมกันรับ เอ่อ เป็นซีรีส์เรื่องนี้อะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทางฝั่งนี้ล่ะคะ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางสกมชนะครับ ทีมนักแสดงนะครับ แล้วก็ทีมหลังบ้านของ บี วาย บี ด้วยนะเมื่อกี้บนเวทียังไม่มีโอกาสได้ขอบคุณนะครับ ก็ในส่วนของผมเนี่ยดูแลในเรื่องส่วนของงานตกแต่งนะครับ ในสถานที่นะครับ ก็ บี วาย บี นะครับ เป็นสถานที่ที่โปร่งแล้วก็มีมาตรฐานนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ และอย่างที่พี่อุ๊ดบอกเนี่ยว่าทีมแพทย์ของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับ ถ้าพี่ๆสื่อมวลชนหรือว่าแขกผู้มีเกียรติสนใจนะครับ ทางบูธเราก็มีกิจกรรมนะครับ ตรวจร่างกาย ไอ โอ ซี นะครับ แล้วก็มีตรวจมวลร่างกายนะครับ ฟรีนะครับ วันนี้แล้วก็มีคูปองมาให้สำหรับพี่ๆทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
นี่ขออนุญาตทีมนักแสดงทีมผู้บริหารได้ไหมคะ
ได้
ขออนุญาตได้เลย
โอเค
ค่ะ
ครับ
เจมส์ก่อน
เจมส์พอแล้วครับ ก็ดีใจมากๆนะที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ครับ ก็คือจริงๆต้องบอกว่าอย่างที่ผมพูดไปบนเวทีว่า ในส่วนของผมก็คือส่วนของ เอ็น ซี เอส เอ นะครับหรือไม่ก็สกมชนะครับจะดูแลเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าสุขภาพทางโลกไซเบอร์ตะกี้ที่ท่านพูดไปนี้คือผมว่าสำคัญมากเพราะว่าในชีวิตประจำวันคนมักจะโดนแฮ็กคนจะมีปัญหาเยอะมากแล้วเราก็ไม่รู้เราจะแก้ยังไง แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีหน่วยงานไหนที่เขาดูแลตรงเนี้ยหน้าที่ของผมในเรื่องนี้คือผมอยากจะนอกจากมอบความบันเทิงแล้วก็คืออยากจะมอบความรู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติเราเจอปัญหาทางไซเบอร์เนี่ยเรามีคนที่เขาจะช่วยเราอยู่นะครับนี่คือหน้าที่ของผมในเรื่องนี้ครับ
อะไรนะคะ
พระเอกใหม่
การทำงานกับ
เพลงใหม่
ไม่ไม่ไม่เล่นหลายเรื่องแล้ว
ไปไหมครับแม่
ค่ะก็ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าบีก็มาเล่นเอ่อรับละครเล่นกับช่องสามนะคะ ก็ถือว่าจริงๆก็ไปไปมาๆแหละ แต่ว่าก็นานๆจะมาที แล้วก็มาเจอน้องเจมส์เนี่ยก็คือเป็นคนที่น่ารักมากบุคลิกดีหล่อและเล่นเก่งด้วยค่ะ ก็ต้องแบบว่าเชียร์ support ค่ะ
ก็คือ เอ่อตัวอย่างที่เราเล่นไปก็คือแบบเจอกันวันแรก เจอกันครั้งแรกๆแล้วก็เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่เขาเป็นมืออาชีพมากครับเพราะว่าแบบ action แล้วพี่เขา เขาเป็นตัวละครได้เลยทำให้เราก็ แบบรู้สึกว่าเฮ้ย พี่เขาเล่นได้เลย เราก็ต้องแบบทำการบ้านแล้วก็ต้องทำให้ดีตั้งตั้งใจมีสมาธิเพราะว่าด้วยความตื่นเต้นเพราะว่าตัวแม่ทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่า เออดีแล้วด้วยอายุตอนนี้เราได้เล่นละครที่แบบเป็นอีกแนวหนึ่งมีตัวละครอีกแบบหนึ่งรู้สึกว่าแบบเป็นโอกาสที่ดีมากและขอบคุณพี่บีที่ที่มาเล่นกับผมด้วยครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
เออมันแซ่บขนาดไหนคือห้ามพลาดเลย
เรื่องนี้แซ่บแน่นอนค่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบพลิกไปพลิกมา มันมีการเชือดเฉือนกันทางอารมณ์ แล้วก็
อืม
เราไม่ได้แบบเชือดเฉือนกันโหวกเหวกโวยวายนะคะ แต่ว่ามันจะมีความแบบแต่ละคนเนี่ยจะมีแผนของตัวเอง เพื่อจะแย่งชิงตำแหน่งบางอย่างในในโรงพยาบาลนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องลองดูค่ะว่าใครเป็นยังไง แล้วคนที่เราเห็นดีที่สุดตั้งแต่เริ่มต้นอาจจะไม่ดีจริง ๆ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้หน้าไม่รู้ใจค่ะ
อืม
สวยขนาดนี้แม่ก็ดี ใช่ไหมคะ
เป็นคนดี
ค่ะ
ดีค่ะ
ก็แม่ก็อยากฝากละครเรื่องนี้แหละค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเอ่อเราต้องติดตามดูจริง ๆ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นตัวแม่หมดเลย เพราะฉะนั้นใครจะโดนล้ม อันเนี้ยมันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะทุกคนเนี่ยจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจ นะเอ่อไม่ว่าจะเป็นแม่เนี่ยมีลูกห้าคนหกคนเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกทุกคนเนี่ยเราจะเลี้ยงได้อย่างใจหรือเปล่า เขาจะมีอะไรชิงไหวชิงพริบหรือเปล่า แต่ว่าฉาบหน้าไว้ด้วยความรักกันเนี่ย อันเนี้ยน่าสนใจมาก
แม่แซ่บมากเลยนะคะเรื่องนี้
เนี่ยแม่เป็นคนดี ตอนแรกกะว่าเป็นนางเอกเอ๊ะ
ท้าทายกับแม่ยังไงบ้างคะ
ท้าทาย ท้าทายมากค่ะ เพราะวันแรกเขาก็จะมาบอกบอกว่า เล่นประมาณสี่ สี่ character ในตัว เพราะลูกแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีอะไรของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องรับให้อยู่ แล้วก็ความนิ่งของแม่อืมแล้วก็ ลูกรัก ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตามค่ะต้องติดตามจริง ๆ ค่ะ พี่วุ้นลูกสาว
ก็เรื่องเรื่องเนี้ยพออ่านบทแล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอยากเป็นส่วนหนึ่งจริง ๆ เพราะว่า character ของแต่ละคนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะอยากอยากจะเล่นด้วยอยากจะแบบแสดงให้ถึงที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บีบอกว่าแต่ละคนก็มีแผนการอะไรที่มันแตกต่างกันออกไป แล้วก็รู้หน้าไม่รู้ใจเยอะมากๆอะก็อาจจะแบบสะท้อนอะไรหลายๆอย่างก็อยากให้เรื่องนี้ก็ entertain ทุกคนได้ดี
แล้วเรามีมีจุด peak ในตัวละครเรายังไงบ้าง
คือไม่อยากจะเล่าไงก็คือเดี๋ยวแบบตอนจบอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะก็ไม่ธรรมดาแบบเดาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ฝากไว้ด้วยนะคะบท
ค่ะ
ก็ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ก็คือสำหรับวาวาก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีโอกาสเล่นละคร แล้วก็ จริงๆอะตอนแรกไม่มั่นใจแต่แบบพอเห็นนักแสดงทุกคนแล้วอะรู้สึกว่าต่อให้ไม่มั่นใจเราก็ต้องทำให้ได้เพราะว่าวาวาอยากเล่นละครกับทุกคนมากๆเป็นแฟนคลับติดตามผลงานทุกคนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนแบบว่ามีฝีมือดีมากเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้โอกาสนี้เราก็จะอยากจะทำให้มันเต็มที่แล้วก็เชื่อว่าละครเรื่องนี้มันจริง ๆ ที่เล่ามา มันยังไม่ได้เข้าไปถึงเนื้อหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นจริง ๆ มันมีอะไรที่น่าติดตามมากกว่านี้เยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นต้องลองดูค่ะฝากติดตามด้วย
แซ่บเบอร์ไหนคะในในบทของเรา
ในบทของเราเหรอคะ ไม่บอก ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็คือจริง ๆ ในบทบทของวหวาอืมก็ยังมีความนิ่ง ๆ อยู่นิดนึง แต่ในความนิ่ง ๆ ก็มีความไม่นิ่ง เอ๊ยยังไง
เดาไม่ถูก
เดาไม่ถูก ใช่ใช่ตอนบทมาหวาก็แบบ เอ๊ะ ตอนแรกเหมือนจะนิ่ง ตอนหลังไม่นิ่ง ก็คือสลับไปสลับมา ก็ต้อง ใช่ เดี๋ยวหวาจะไปทำการบ้านตัวนี้มาให้ดีที่สุด ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนกวางก็รับบทเป็นหมอหวานค่ะ ก็เรื่องนี้ก็เป็นหมอเนาะแล้วก็ด้วยความที่ว่าเราชอบความสวยความงามอยู่แล้ว ได้เล่นเป็นหมอมันก็เหมือนเป็น passion อีกอย่างหนึ่งแล้วก็อ่านเอ่อเรื่องย่อมารู้สึกว่าเรื่องย่อสนุกมาก เป็นเรื่องที่เราควรจะเล่นถ้าไม่เล่นเราจะรู้สึกว่าเราพลาดในชีวิตครั้งนี้มากที่เราไม่ได้เล่นละครเรื่องนี้ แล้วก็ด้วยรายชื่อนักแสดงทุกคนกวางก็รู้สึกว่าทุกคนอ่ะเป็นคนที่เราอยากร่วมงานด้วยมากที่สุดในหลาย ๆ ท่านเนาะก็เลยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยยังไงก็ต้องมาเล่นค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ว่าเรื่องราวจะสนุกแค่ไหน แล้วตัวกวางเนี่ยก็อย่างที่บอกเล่นเป็นคนดีเหมือนเดิม <laughs> เป็นคนดีมากๆค่ะ เรื่องนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใครน่ากลัวสุด
ใครน่ากลัวสุดเหรอคะไม่ไม่อยาก spoil เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นตัวกวางเองแล้วกัน <laughs> กลัวตัวเองแล้วกันค่ะ <laughs> ได้ค่ะค่ะ
ในเรื่องยังไงบ้าง
มาพร้อมกันไหม
สวัสดีค่ะ
มาเข้ามาเข้ามาคู่กันมา
เข้ามาเลยครับ อ่ะ
มาตานะคะ รับบทเป็นฟ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ไม่
มาตานะคะ รับบทเป็นฟ้าค่ะ ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งโอกาสที่ดีไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นสัญญาว่าจะทำให้สุดทำให้สุดความสามารถเลยค่ะ สมกับที่ได้รับโอกาสดีๆมาค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ก่อนอื่นก็สวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาในวันนี้นะฮะ ก็ผมชื่อการครับ รับบทเป็นหมอแทนครับผม ก็คือเป็นลูกคนเล็กของบ้าน เอ่อ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ตื่นเต้นมาก <laughs> ก็ผมเป็นนักแสดงใหม่ครับ ก็ได้ได้มีโอกาสอ่า มาเล่นแล้วก็เป็นโอกาสที่ท้าทายมากสำหรับผมมากจริงๆครับ ก็ได้เล่นกับอาจารย์ทั้งนั้นเลย ทุกคนเลย ก็ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
งั้นพี่บีกับเจมมาฝากหน่อยได้ไหมคะทิ้งท้าย
ครับผม โอเค ก็ฝาก The IDOL Game ด้วยนะครับคืออย่างที่บอกไปคือเป็นซีรีส์ที่มีความดราม่าความเชื่อเฉือนแล้วก็มีความรู้แน่ๆในเรื่องของโลกไซเบอร์
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพในโลกไซเบอร์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ แล้วส่วนตัวที่รับเรื่องนี้เพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับทุกๆท่านเลยนะมีพี่แพทที่เคยร่วมงานด้วยก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆแล้วรู้สึกว่าแบบต้องเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นการทำงานที่ดีมากๆฝากด้วยนะครับ The IDOL Game กดช่องสาม
สามสิบสาม
สามสิบสาม นะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขออนุญาตถ่ายภาพรวมอีกรอบ
ค่ะ